คำถามยอดฮิตเลยค่ะ 이따가 나중에 어떻게 달라요? ใช้ยังไงต่างกันยังไงนะคะ 이따가 นะคะจะมีความหมายว่าอีกสักครู่หนึ่งซึ่งมันเป็นสักครู่แบบสั้นๆภายในวันนี้นะคะส่วน 나중에 เนี่ยนะคะก็คือทีหลังภายหลังคราวหน้าซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะยาวนานขนาดไหนนะอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ก็ได้มะรืนนี้อาทิตย์หน้าเดือนหน้าก็ได้นั่นเองนะคะความยาวเนี่ยการรอมันแตกต่างกันมาดูคำว่า 이따가 กันนะคะสมมติเราบอกว่า 이따가 전화할게요 이따가 전화할게요 ก็คือเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะจะโทรไปนะก็คือจะโทรไปภายในวันนี้นะคะหรือ 이따가 점심 같이 먹자 ก็คือเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยกินข้าวเที่ยงกันก็คือภายในวันนี้ได้กินด้วยกันแน่แต่ว่าถ้าเป็น 나중에 นะคะก็คือไม่รู้ว่าจะต้องแบบรอไปถึงนานเมื่อไหร่นะคะยกตัวอย่างเช่นในซีรีส์ใช้บ่อยนะ 나중에 후회하지 마 나중에 ก็คือทีหลังนะคะ 후회하지 마 อย่ามาเสียดายทีหลังแล้วกันซึ่งไอการเสียดายตรงนี้นะคะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนนั่นเองนะคะใช้ 나중에 ค่ะหรือว่าจะเป็น 나중에 이야기하자 나중에 이야기하자 나중에 นะคะก็คือเดี๋ยวไว้คราวหลังเนี่ยเราค่อยมาแบบคุยกันแล้วกันเนาะซึ่งคราวหลังก็ไม่รู้ต้องรออีกนานเท่าไหร่นะหรือ 나중에 밥 먹자 나중에 밥 먹자 นะคะไว้กินข้าวกันทีหลังนะก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่นะคะเวลาที่เขาใช้ 나중에 밥 먹자 ตรงเนี้ยบางทีมันเป็นเหมือนแบบคำแบบกล่าวลาด้วยนะทุกคนคือเขาไม่ได้แบบนัดเรากินข้าวนะแต่ว่าเป็นคำกล่าวลาว่าเออไว้วันไหนกินข้าวกันนะ feel นี้นะคะทุกคนฉะนั้นความแตกต่างก็ประมาณนี้นะคะ